สวัสดีค่ะบิ๊กนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการไหนมาดูซิ แต่ แปลกนิดนึงนะคะ เพราะวันนี้บิ๊กอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องสาวคู่ซีคู่ love ของบิ๊กนั้นติดภารกิจ ยุ่งมาก เพราะว่า นางเป็น AR ที่ดูแลเบอร์ใหญ่ของ Star Hunter นะคะนางวันนี้นางเลยไม่ว่าง ส่วนบิ๊กนั้นที่จริงก็ไม่ว่างนะคะวันนี้แต่ว่าเสร็จภารกิจเร็ว ก็เลยต้องรีบมาอัดนี่นะคะ เพราะว่าอยากจะแจ้งทุกคนนะคะ ให้ทราบว่า week นี้นะคะ เราบิ๊กและบวมไม่ได้ไปทำภารกิจ mission กับผู้ชายหรือศิลปินท่านไหนเลย เพราะว่า ยุ่งมาก <laughs> แต่ว่าจะขอชดเชยนะคะ ทุกๆคนด้วยเทปบรรยากาศนะคะ งานบวงสรวงแถลงข่าว Gen Y The Series และ ภาพเบื้องหลังงาน fitting นะคะรับรองว่า สนุกครบรสและ ทุกคนต้องตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปกับบรรยากาศทั้งหมดแน่ ๆ ที่สำคัญทุกคนก่อนที่จะไปดูกันนะคะ ทุกวันอาทิตย์5โมงเย็นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ก่อนและที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้บิ๊กและ บัวไม่อยู่ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปชมบรรยากาศด้วยนะ ที่รู้ว่าบิ๊กมีทุกคลิปแน่ๆเพราะล่อนอยู่วนอยู่กับตากล้องเพราะเรารู้ว่ามีตากล้องที่ไหน เราเข้าไปแจมตลอดเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันเราจะไปทำ mission ภารกิจที่ไหน โอเคนะ บ๊ายบาย
สัพพาโสทีภาวันตุเม พุทธังเทวังชยมังคารัง ธัมมัง
อยากให้โลกจำอยากทำอย่างนั้นแต่มันต้องคอยท่องจำอย่างเงี้ยอยากเป็นตัวเองสักที
คิดแล้วมันเบื่อ
อยากลองคิดเองคิดเองนะอยากไปที่ใดอยากไปสักคน ไม่ถอยไม่ทนจะสนและแค่
แค่ที่เราเชื่อ
อยากให้โลกจำอยากทำอย่างนั้นแต่มันต้องคอยท่องจำอย่างนี้อยากเป็นตัวเองสักที
คิดแล้วมันเบื่อ
อยากลองผิดเองถูกเองได้ไหมอยากไปที่ใจอยากไปสักหนไม่ถอยไม่ทนจะสนและแค่
ที่เราเชื่อ
ยังเหลือใครอยู่ไหม รักและเข้าใจ มีไหมจากใครสักคน ความรักอยู่ที่ไหน โลกที่สับสนสักคนที่มองเห็นเรา ที่อยู่และคอยรับฟัง ไม่สั่งบงการหัวใจ จะรักไปแรงๆ ก็ชีวิตเราไม่เคยจะเป็นของเรา จะคิดเรื่องไรก็ไม่มีใครเขาเอา ไอเหตุผลนี้แต่มันดูเหมือนเบาเบา ไม่เคยเข้าใจทำไมต้องเดินตามเขา
อยากให้โลกจำอยากทำอย่างนั้นแต่มันต้องคอยท่องจำอย่างนี้อยากเป็นตัวเองสักที
คิดแล้วมันเบื่อ
อยากลองผิดเองถูกเองได้ไหมอยากไปที่ใจอยากไปสักหนไม่ถอยไม่ทนจะสนและแค่
ที่เราเชื่อ
ยังเหลือใครอยู่ไหม รักและเข้าใจ มีไหมจากใครสักคน ความรักอยู่ที่ไหน โลกที่สับสน สักคนที่มองเห็นเรา ที่อยู่และคอยรับฟัง ไม่สั่งบงการหัวใจ จะรักไปแรงๆได้มาพบเธอคนที่ก็เป็นเหมือนเรา ก็มีแค่เธอโลกนี้ก็คงไม่เหงา
อยากให้โลกจำอยากทำอย่างนั้นแต่มันต้องคอยท่องจำอย่างนี้อยากเป็นตัวเองสักที
คิดแล้วมันเบื่อ
อยากลองผิดเองถูกเองได้ไหมอยากไปที่ใจอยากไปสักหนไม่ถอยไม่ทนจะสนและแค่
แค่ที่เราเชื่อ
ยังเหลือใครอยู่ไหม รักและเข้าใจ มีไหมสักใครสักคน ความรักอยู่ที่ไหน โลกที่สับสนสักคนที่มองเห็นเรา ยังเหลือใครอยู่ไหม รักและเข้าใจ มีไหมจากใครสักคน ความรักอยู่ที่ไหน โลกที่สับสนสักคนที่มองเห็นเรา ที่อยู่และคอยรับฟัง ไม่สั่งบงการหัวใจ จะรักไปแรง
มึงว่าเฟอร์กี้เป็นแฟนกับโยชิจริงเหรอวะ
ไม่
ไม่เป็นเหรอ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกมึงอ่ะนี่มันพอสอไหนแล้ว
ปากว่างมากใช่ปะเอามาม่าไปกินไป